ปเมวะ สมิชฌันตุ สัพเพปุเรนตุสังกปา จันตุสัมภะโรโควินัสสตุมา ทนาสีเลสเนจัง
จากกรณีที่เด็กหญิงปุ้ยนามสมมุติอายุ 15 ปี นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ตัดสินใจผูกคอตัวเองเสียชีวิตภายในห้องนอน เหตุเกิดในพื้นที่ตำบลท่ากระดาน อำเภอสนามชัยเขต จังหวัดฉะเชิงเทราภายหลังเกิดเหตุร้อยตำรวจโทอนุรักษ์หนักแน่น สารวัตรสอบสวนสภ.สนามชัยเขต พร้อมเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานและแพทย์ได้เดินทางเข้าตรวจสอบ โดยบริเวณจุดเกิดเหตุพบจดหมายลา ล่าสุดเมื่อเวลา 9:30 น.ของวันที่ 23 มกราคม 2566 นายทวีวัฒน์ กินาวัน ผู้เป็นพ่อ ได้นิมนต์พระภิกษุสงฆ์ 4 รูปมาทำพิธีเชิญดวงวิญญาณของน้องปุ้ย ตามความเชื่อภายในห้องนอนที่เกิดเหตุ พร้อมกับนำเชือกที่น้องใช้ผูกคอมาทำพิธี แล้วนำไปวางไว้บนโลงศพของน้องที่วัดเนินสว่างพัฒนาที่ตั้งประกอบพิธีศพโดยนายทวีวัฒน์ กินาวันพ่อของน้องปุ้ยเปิดใจว่าปกติผู้ตายเป็นคนรักเพื่อนรักเด็กไม่ก้าวร้าวและขยัน ซึ่งน้องไม่เคยเล่าอะไรให้พ่อฟังเลย แต่น้องบ่นไม่อยากไปโรงเรียน ตัวน้องเองอ้างว่าไปก็ไม่ค่อยได้เรียน จนพ่อมารู้ทีหลังว่าโทรศัพท์ของน้องแตก เพราะทะเลาะกับเพื่อนที่โรงเรียน ทางพ่อก็ยังบอกอีกว่าน้องเป็นคนไม่สู้คน ซึ่งก่อนเกิดเหตุไม่มีลางสังหรณ์อะไร เพราะว่าน้องเหมือนจะไปขายของปกติที่ผ่านมาน้องไม่เคยพูดถึงการคิดสั้น ก่อนเกิดเหตุยังได้ไปหาพ่อที่เขื่อนในช่วงเย็น และเวลาประมาณ 16 นาฬิกา พ่อก็ให้น้องกลับมาบ้านอยู่กับย่าเพราะกลัวว่าน้องจะเจอกับช้าง แต่พอพ่อกลับมาถึงบ้านก็เจอลูกในตอนที่เสียชีวิตไปแล้ว
ไม่เคยถามเขาไม่ว่าไม่มีอะไรนะแต่ไม่อยากไปโรงเรียน ทำไมไม่อยากไปโรงเรียนเขาบอกครูก็ไม่ค่อยได้สอนเขาจะอ้างแบบนี้ไปก็ไปเดินเล่นเฉยๆ อะไรแบบนี้จน ผมมารู้อีกทีหนึ่งโทรศัพท์เขาแตกเขาว่าทะเลาะกับเพื่อนอะไรเพื่อนแกล้งเพื่อนล้ออะไรแบบนี้ ผมก็ว่าครูรู้เรื่องไหม เขาบอกครูไม่เห็น มีแต่เพื่อนมาห้ามไว้แล้วผมก็เลยแซวเขาเห็นลูกไม่เป็นไรเนาะผมก็เลยแซวเขา สู้เขาได้ปะล่ะสู้ได้สิเขาก็บอกพูดในเชิงเล่นๆครับเหมือนเป็นเรื่องสนุกเป็นเรื่องผมก็ ทีหลังก็ใครมาทำอะไรก็สู้มันเลยเพราะลูกผมไม่สู้คนอยู่แล้วปกติเขาจะไม่หาเรื่องใครก่อนส่วนมากจะโดนเขาแกล้งมากกว่า
สำหรับภายในวัดเนินสว่างพัฒนาตำบลท่ากระดานอำเภอสนามชัยเขต สถานที่บำเพ็ญกุศลศพของน้องปุ้ย จะมีพ่อย่าและบรรดาญาติเดินทางมาช่วยงาน พร้อมกับคอยให้กำลังใจกัน และนั่งพูดคุยกันตามปกติ โดยบรรยากาศก็เต็มไปด้วยความโศกเศร้า เพราะทุกคนรักในตัวน้องปุ้ย และยังได้เก็บข้าวของเครื่องใช้โดยเฉพาะตุ๊กตา2ตัวที่น้องใช้นอนกอดทุกคืน ซึ่งได้มีการนำใส่โลงศพให้น้องไปด้วย